ร้านเปิดขายแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ถนนพระราม3ซอย42ปากซอย42ร้านเปิดขายแล้วนะครับ เชิญลูกค้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับ ใส่ถุงใส่ห่อ หรือจะนั่งทานที่ร้านได้นะครับ ถนนพระราม3ปากซอย42ครับ ร้านเปิดขายแล้วนะครับมีไก่ฉีกมีตับ มีกึ๋นไก่ฉีก มีน่องมีเครื่องใน ไก่ฉีกน่องข้อ ร้านเปิดขายแล้วนะครับเชิญลูกค้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับ นี่มีผักแก้มด้วยนะครับมีมะระ ถั่วงอกโหระพา ที่นั่งภายในร้านนะครับมีเยอะนะครับ หรือจะสั่งใส่ถุงใส่ห่อให้แก๊ปมารับได้นะครับเบอร์นี้นะครับ